สวัสดีครับผม ผม Axel วันนี้ก็มาอยู่ใน map Weak Legacy ทู อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกจุดฟาร์มเวลนะครับผม แล้วก็ trick ฟาร์มเวลเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค พอเราทุกคนกด play ขึ้นมาแล้วก็จะเกิดที่หมู่บ้านนี้นะครับผม quest แรก quest แรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม quest เวลหนึ่ง ให้เราไปฟาร์มอสูรตรงนั้นห้าตัว เสร็จแล้วก็กลับมารับ quest ที่เดิมนะครับผม ฟาร์มจนถึงเลเวลสิบนะครับ พอเลเวลสิบแล้วก็ quest ต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ พอรับ quest ปุ๊บ มอนก็จะอยู่ข้างนอกนะครับผม นี่มอนเลเวลสิบ ฟาร์มเสร็จแล้วก็กลับไปรับข้างในเหมือนเดิม ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวลสามสิบนะครับ ส่วน quest ต่อไปก็ไปทางนี้เลย ค่อนข้างไกลหน่อย โอเคนะครับผม พอมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืม set spawn นะครับผม แล้วก็รับ quest เวลสามสิบตรงนี้เลย quest ก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับผม อยู่ตรงนู้นห้าตัว พอเสร็จ quest แล้วเนี่ย ให้เรารีตัวมานะผมมาเกิดตรงนี้แล้วก็รับ quest รับ quest ใหม่ แล้วก็วิ่งไปเหมือนเดิม ให้เราฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวลเจ็ดสิบนะครับผม ไปถึงเจ็ดสิบแล้วก็ วิ่งกลับไปนู่นเลยครับผม รีตัว โอเค พอ เรามาอยู่แถวนี้แล้วนะครับผมก็ ให้ตรงไปทางนู้นเลย มันก็น่าจะมีไอ้พวกเนี้ยขึ้นบอกอยู่แล้วครับ ถ้ามันเหตุการณ์ก็ปิดตรงนี้เลย เห็นไหมหายไปละ โอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืม set spawn ไว้นะครับผม quest ต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นเลเวลห้าสิบ โอเค มอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ห้าตัว พอฟาร์มเสร็จแล้วก็ฟาร์มจนถึงเลเวลเจ็ดสิบนะครับผม quest ต่อไปก็อยู่ตรงนี้เลย เรียงกัน quest เจ็ดสิบก็ เป็น อสูรเหมือนเดิม ห้าตัว ก็จะไกลไกลหน่อย อยู่ข้างล่างนะครับผม ฟาร์มจนถึงเลเวล เอ่อ เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยอ่ะ ฟาร์มจนถึงเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับผม แล้วก็ มารับ quest นี้ต่อเลย อสูรก็จะอยู่ข้างล่าง ฟาร์มจนถึง ร้อยสามสิบ นะครับผม quest นี้มอนอสูรก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม quest หนึ่งร้อยก็จะอยู่ตรงนี้ ร้อยสามสิบ ก็ นี่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลย quest ร้อยสามสิบ นะครับผม ฟาร์มจนถึง ร้อยห้าสิบ นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มตีบอสละ บอสตัวแรกที่เราจะจะได้ตีเนี่ยก็คือทันจิโร่นะครับผม quest ก็ อยู่ตรงนี้ ร้อยห้าสิบ ฟาร์มจนถึง ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม บอสก็จะเริ่ม drop ของ ไปละ ฟาร์มจนถึง ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม บอสตัวต่อไปก็ จะอยู่ใกล้ๆเลยเป็นเรนโกคูนะครับผม นี่ตรงนี้ เป็นร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ฟาร์มร้อยเจ็ดสิบห้าจนถึง สองร้อยนะครับผม ต่อไปก็ quest สองร้อยก็จะอยู่ไกลหน่อย โอเค quest เลเวลสองร้อยก็ตีเนซึโกะนะครับผม ฟาร์มเลเวลสองร้อยจนถึงสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับผม ต่อไปก็รีกลับไปที่หมู่บ้านตะกี้เลย โอเค นี่นะครับผม quest เลเวลสองร้อยห้าสิบเป็นเซนิสึนะครับผม ซึ่งบอสแต่ละตัวนี้ก็มี drop item นะครับผม ผมทำคลิปไว้ในช่องแล้วนะครับผม เข้าไปดูได้ว่าตัวไหน drop อะไรบ้าง ส่วนเซนิสึนี่ก็ฟาร์มจนถึงเลเวลสามร้อยนะครับผม quest ต่อไปก็เป็นมุยจิโร่นะครับผม อยู่ข้างหน้านี่ ใกล้ๆกัน นี่ quest ก็จะอยู่ตรงนี้เลย อ๋อก็นี่ <laughs> ตามตรงนี้จนถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบนะครับผม พอเลเวล สามร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยก็ เออไปทางนี้ก็ได้ นี่ quest เลเวลสามร้อยห้าสิบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นอาคาสะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้อยากได้ item หรือมี item ครบแล้ว หรือ ขี้เกียจตีบอสตัวล่าสุดของเราเนี่ย แล้วมันนาน ให้เราสามารถวนกลับไปรับ quest บอสตัวเก่าๆได้นะครับผม เช่นจะไปฟาร์มทันจิโร่ก็ได้ เพราะว่า เอ่อหลอด เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยมันจะยังน้อยอยู่ประมาณแบบหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย ซึ่ง quest หนึ่งมันก็ได้เยอะเหมือนกัน สมมุติหลอด เอ็กซ์ พี เรามีอยู่ สองหมื่นเงี้ย quest ทันจิโร่มันให้เรา สองหมื่น พอดี เราก็ทำ พอ สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บ เราก็ทำทันจิโร่ต่อ สอง quest เงี้ย เวลเราก็อัพ อ่า ประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากตีบอสที่มันเลือดเยอะหรือไม่ได้ไม่ได้อยากได้ item แล้วนะครับผม โอเค พอฟาร์มตรงนี้อากาศจนถึงเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย ต่อไปก็ปีนขึ้นไปข้างบนเลย ทางขึ้นมันก็ ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นได้ครับ มืดหน่อยนะครับ ทางขึ้นไปทำปานอสรพิษหรือตะวันนั่นแหละครับ โอเคครับ <coughs> โอเค พอขึ้นมาแล้วก็ จะอยู่ทางนี้ นี่ quest สามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ให้ฟาร์มจนถึงเลเวล สี่ร้อย นะครับผม พอถึงเลเวล สี่ร้อย แล้วเนี่ย quest ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย ข้างล่างนี้ อืม ตรงนู้นหรือเปล่า อ่า ตรงนู้น นี่นะครับผม เลเวล สี่ร้อย เป็น เทนเกน นี่ดาบ ก็ฟาร์มตรงนี้นะครับ จนถึงเลเวล สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ต่อไปก็ไปตีคู่ปรับ อยู่ไกลอีกแล้ว โอเคนะครับผม พอฟาร์มถึง สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า เลยเนี่ย quest ต่อไปก็ ค่อนข้างไกลเลย อยู่เมืองหิมะนะครับผม โอเค quest เวล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นหางเทงู นี่ ฟาร์ม สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย จนถึงเลเวล ห้าร้อย นะครับผม ต่อไปก็ ไกลอีกแล้ว กลับไปเมืองนักล่าอสูร โอเคนะครับผม quest เวล ห้าร้อย ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เป็นชิโนบุ ตามตรงนี้จนถึงเลเวล ห้าร้อย เอ่อ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม พอฟาร์มจนถึงเลเวล ห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วเนี่ย มาซิริก็อยู่ตรงนู้นเลย ใกล้ๆ quest ห้าร้อยยี่สิบห้า ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นมาซิริ ฟาร์มจนถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า พอพอเสร็จแล้วก็ ไปเมืองหิมะอีกแล้ว โอเคนะครับผม พอเลเวล ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลย ลุยเร็ว <laughs> ก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม หลังจากนี้มันจะค่อนข้างโอเวอร์ละ ฟาร์มจนถึงเลเวล ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ต่อไปก็จะอยู่ใกล้ๆเลย อยู่แถวนี้แหละ ใกล้ใกล้เลเวลตันกันละ โอเคนะครับผม พอฟาร์มถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเนี่ย ก็ไปก็จะอยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆกัน นี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญเลยสายหนึ่งนี้ ฟาร์มตรงนี้จน เออ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงเลเวล หกร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น quest สุดท้ายละ อยู่ใกล้กันอีกแล้ว นี่นะครับผม quest สุดท้าย หกร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ฟาร์มตรงนี้จนถึง เจ็ดร้อย หรือว่าจนถึงเลเวล max เลยนะครับผม ก็นั่นแหละ โอเคนะครับผม สำหรับบอกจุดฟาร์มก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ